โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาในช่อง NTPbon อีกเช่นเคยเนาะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม 7 บาปนั่นเองครับก็หายหน้าหายตากันไปนานนะครับสำหรับช่องผมเนาะก็หายไปอีก 1 สัปดาห์กันอีกเช่นเคยเนาะก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะยุ่งกับงานนั่นเองครับเลยไม่มีเวลาในการอัดคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเนี่ยกลับมาทำคลิปในการเปิดกาชานั่นเองนะครับ ก็เลยขอเริ่มที่ในตัวส่วนของเกม 7 บาทกันก่อนเลยนะครับอ่ะสำหรับตู้ของเกม 7 บาปนะครับก็จะมีตู้ในตัวส่วนของ 77 ล้านดาวน์โหลดนั่นเองครับก็จะเป็น 77.77 นั่นเองเนาะก็ตอนแรกก็จะไม่เปิดแล้วทุกคน เพราะว่ามันเป็นตู้ของ Ragnarok เนาะแล้วผมเองก็ไม่ค่อยอยากสนใจตัวละคร Ragnarok สักเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าตัวละครที่มานะครับบอกได้คำเดียวว่าดีไซน์เนี่ย ค่อนข้างที่จะ อลังการเนาะ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยก็เลยห้ามใจไม่ไหวนะครับที่จะทำการเปิดกาชาเพื่อตามหาตัวละครตัวนี้มาไว้ใน ID นั่นเอง แต่ก็ขออนุญาตเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนเลยด้วยกันนะครับว่าสำหรับใครเนี่ยที่ตัดสินใจที่จะเปิดตู้นี้เนี่ยคือเปิดก็ได้นะถ้าใครเป็นสายที่แบบอวยตัวละคร แล้วก็ตัวละครมันเองก็เก่งอยู่นะเป็น support นะครับทีมเผ่ายักษ์นั่นเองแล้วก็เผ่าแร็กนาร็อกนะครับก็เปิดได้แต่ก็ระวังด้วยว่าเดือนหน้าเนี่ยหรือตู้ต่อไปจากนี้นะครับอาจจะมี part 2มาคั่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าหลังจากจบในตัวส่วนของอีเวนต์สุ่ม festival นี้ไปเนี่ยก็อาจจะเป็นในตัวส่วนของ collabo มาแล้วนั่นเองก็ระวังระวังกันนะเนาะเผื่อเป็น collabo ที่เพื่อนๆชอบนะครับก็อาจจะไม่มีเพชรสุ่มกาชากันนั่นเอง อ่ะ มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราก็มาเริ่มเปิดกาชากันเลยดีกว่านะครับผมมีแค่330 เม็ดเนาะแล้วก็มีตั๋ว10 ใบนะครับที่ได้จากการเล่นอีเวนต์นั่นเองก็หวังว่าจะออกภายใน300 เม็ดนะแล้วผมก็จะหยุดทันทีเลยนะครับเพื่อไปรอ collabo ต่อไปนั่นเองมาเริ่มกันเลยครับ อ่ะ multi แรกนะครับเปิดคลิปหวังว่า จะมีอะไรให้เราได้ลุ้นหน่อยไหม โอเคตาม step ของ7บาปเนาะก็ไม่มีอะไรอีกตามเคยนะครับขออนุญาต skip เลยแล้วกันเนาะ อ่ะมาเริ่มเข้าเพจกันเลยดีกว่าครับ โอเคมีกระพริบตานะผมขอลุ้น นิดหน่อยแล้วกันนะทุกคนคือมันมีหมูฮอกมาด้วย ถึงจะเป็น skip ทองก็ตาม ดึงทองนะครับเผื่อมัน พุ่งขึ้นไปเป็นลุงเนาะ โอเคไม่มีนะครับขออนุญาต skip เลย อ่ะ2 multi แล้วทุกคนก็ยังไม่มานะ แต่ก็ไม่น่าแปลกนะคนเพราะว่ามันเป็นตู้ festival เนาะ โอเค ทอง3รอบติดนะครับ แล้วก็มีกระพริบตาเนาะแต่เป็นกิ่งไม้ ขอไม่ลุ้นแล้วกัน โอ้ เป็นซาริเอลนะครับมาเนาะก็ถือว่าเป็น SSR ตัวแรกนะครับที่ออกเนาะ โอเคปะไปกันต่อครับ อ่ะ รอบนี้ skip แดงนะครับ โอเค โอ้โห คือถ้าเป็นขั้น 3 เนี่ยจะดีใจกว่านี้นะทุกคน เผื่อได้โอกาสลุ้น SSR 2 ตัวนะครับ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มาแล้วนะ อ่ะ ฟาดเลย โอ้ แพ้ด้วยเหรอ โอ้ กลายเป็นเมริโอดัสนะครับ ร่างทวยเทพเนาะ ก็ได้ตัวละคร UR นะครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นตัว UR หน้าตู้เลยหรือเปล่า ถ้าเป็นนี่จะดีมากนะครับ โอ้3ตัวเลยเหรอ โอ้โอ้โอ้3ตัวเลยนะทุกคน โอเค ออกมาเป็นมาโทรนานะครับ <laughs> ครูถ้าเป็น3ตัวนี่คือเป็น UR หมดเลยนี่จะดีมาก โอเคมา ปุ๊บ ตัวที่2ครับ โอเค UR มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาเป็นในตัวส่วนของมาเอลนะครับ ก็เป็น ulti 5เนาะ โอ้โห เกือบจะ ulti 6เลยนะครับ อ่ะมาลุ้นตัวสุดท้ายกันดีกว่าเนาะ หวังว่าจะเป็น UR อีกสักตัวก็ยังดี ยังไม่มาใช่ไหมอ่ะผมขอกดรัวๆเลยแล้วกันนะครับ ขอเป็นหน้าตู้เลยได้ไหม เราจะได้แบบว่าปิดเกมเร็วเนาะ มา โอ้ เป็นนาเซียนะครับ ซึ่งผมมีแล้วเนาะ <laughs> ได้จากตู้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ได้มาเอลมานะครับ ในการอัพไม้ตายนั่นเอง โอเค มา ไปกันต่อเลยนะครับ เสียดายเนาะ อุตส่าห์ออกต้อง3ตัวนะครับ แต่ UR หน้าตู้ไม่มาเลย โอเค ไม่น่ามีอะไรนะครับ อ่ะขอออกไปรีหน้าตู้หน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อดวงมันหมดไปจาก3ตัวที่โผล่มาเมื่อกี้ อ่ะ ตัวละคร UR โอเค จริงๆผมได้ทองมาเพิ่มก็ดีนะ ผมอยากได้ไม้ตายตันอยู่ ส่วนตัวละครในตู้ที่ผมยังไม่มีนะครับ อ่ะ ก็บากิสเนาะ มาก็ดี โอเค แล้วก็เพอร์ซิวัลแสงด้วยก็จะดีมากถ้าออก โอเค ก็มีแค่2ตัวเนาะ ถ้าเป็นที่เป็น SSR นะครับ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เราโฟกัสแค่ตัวละคร UR หน้าตู้ดีกว่านะครับ เพื่อเราจะได้ปิดตู้อย่างเร็วเนาะ ไป สคริปต์ทอง ท้องฟ้าขาวสะอาดเลยนะครับ <laughs> โอเค ไปกันต่อครับ ได้อีก 6 ครั้งนะ มีอะไรให้ลุ้นหน่อยไหม <laughs> โอเค เงียบเหงามาก อ่ะ ไปต่อครับ โอเค คือตอนนี้เงียบยาวเลยนะทุกคน โอเค อีก 6 ครั้งเราจะการันตีนะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ย อ่ะ ไป โอ้ เงียบเงียบยาวมากเลยทุกคนตอนนี้ อ่ะ มา ก่อนการันตีขอออกไปรีหน้าตู้ก่อนละกัน คือเมื่อกี้สุ่มรัวๆแล้วดวงหมดนะครับสงสัยน่าจะเป็นจากรอบ3ตัวเมื่อกี้แน่เลย
三姉妹の末娘。
อ่ะ
うん、
ไปครับ
未来を。
โอเค ก็ยัง skip ทองอยู่นะ คือ rate ดุมากนะคุณตอนนี้เนี่ย อ่ะ โอเค มา เรามาลุ้นการันตี 300 เมตรกันดีกว่านะครับ เผื่อดวงดีนะครับ ออกเป็น UR หน้าตู้เนาะ โอกาสออกอยู่ที่ประมาณ 3.8% นะครับ เท่ากันทุกตัวนะ โอเค มา ลุ้นพร้อมกันครับ 1 2 3 โอเค ได้เป็น คิวแซก นะครับ ก็เอามาอัพไม่ตายเนาะ อ่ะ อีก 60 เมตรผมเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ไป โอ้โห เกลือยาวๆนะครับตอนนี้ มาติดสุดท้ายขอปิดคลิปสวยๆได้ไหม ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลุ้นกันหน่อยแล้วกันเนาะเกม คือตอนนี้เกลือยาวๆแล้วเนี่ย อ่ะ ไปครับ โอเคมาสคริปต์แดงเนาะ แต่เป็นกิ่งไม้ อาจจะต้องปิดวิดีโอหรือเปล่าอย่างนี้ โอเค อ่ะ ขออนุญาต skip เลยแล้วกันนะครับ ไม่น่าได้ลุ้นแล้วเนาะ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดกาชาตู้ของ Ragnarok เนาะ สงสัยเราน่าจะต้องมี part 2กันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเองก็อยากมีไว้ใน ID เนาะเพราะตัวละครของนางเนี่ยค่อนข้างที่ จะน่าเก็บไว้ใน ID เหลือเกิน โอเคอะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สำหรับผลประกอบการเนาะก็ได้ UR เพิ่มมา 1 ตัวนะครับ แล้วก็ SSR ย่อยๆเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาเนาะ สำหรับ300เมตรเนี่ยถามว่าคุ้มไหมก็ ถือว่าดีหน่อยแล้วกันปานกลางนะทุกคนเกือบค่อนข้างไปทางแย่นะโอเคอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับหรือชอบ วิดีโอนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้กับผมด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครได้กำลังเปิดกาชาตู้นี้อยู่เนี่ยก็ขอให้ออกเร็วนะครับเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้เก็บเพชรไปรอเปิดในตัวส่วนของโคโลโบกันนั่นเองอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับ